Swift ผ่อน หกพัน อยากรู้ไหมตัวอะไร limited นะ ตัวนี้ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง RX สอง พี่ดูตาไฟ โอ้โหโคตรสวยเลยดูนี่ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี โอ้โหโคตรมาชุดใหญ่ชุดเต็ม ชุดแต่งเต็มดูล้อแม็ก ยางปี ยี่สิบ ปลายปี Bridgestone ไฟเลี้ยวด้านข้าง ดูมือจับ โอ้โห ตะเข็บข้างเดิมยันเงา และได้สีขาวพี่ พูดแล้วขนลุกขนพอง ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ไมล์แสนเดียว และเป็นรถเล็ก ขับได้ประหยัดน้ำมันไปได้ทั่วท่อคู่ เซ็นเซอร์หลัง หนึ่ง จุด เซ็นเซอร์หลัง สอง จุด ท่อคู่น็อตท้ายหลังเดิม นี่ดู นี่ท่อคู่นะครับน็อตท้ายหลังเดิม สวย RX สอง ล้อแม็กก็แจมตะเข็บข้าง ใช้ได้ไหม ซื้อรถกับผมสบายใจได้ เดิมทั้งคันเดิมทั้งคันนะครับ มี cruise control เนี่ยครับ รถมี cruise control พวงมาลัย multifunction paddle shift ด้านหลังไมล์หนึ่งแสนกิโลเมตรนะครับแสนหนึ่งสองพันนะครับ สวยมากนะครับ ปุ่มสตาร์ทกุญแจ keyless นะครับ ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาวน์ ออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้องน็อตหน้าขวาเดิมนะครับน็อตหน้าซ้ายเดิมนะดูดูน็อตหน้าห้องเครื่องนะอะไรห้องเครื่องช้าๆชัดๆไปเอ้าถ้าใครดูถึงตอนนี้แล้ว ถ้าอยากได้รถคันนี้ ผมจัดโปรโมชั่นให้ แต่คุณต้องพิมพ์ตามที่ผมบอกนะ warranty ซ่อมฟรีสองปี พิมพ์คำว่าโปรและแชร์ไปคุณถึงจะได้อันนี้นะ warranty ซ่อมฟรีสองปีทั่วประเทศไทย ซ่อมปีสองปีทั่วประเทศไทย ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปีหนึ่งหมื่นโลปกติเครื่องเกียร์ใช่ไหม warranty ซ่อมฟรีเครื่องเกียร์ทุกอย่างหนึ่งร้อยแปดสิบรายการสองปีสองปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ซ่อมฟรีทั่วประเทศไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทย ซื้อสดไม่เก็บแวตแต่ลูกค้าต้องพิมพ์คำว่าโปรและแชร์ให้ผม ผ่อนแค่ หกพันสามร้อย และได้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไป test drive กันมา ไป test drive กันนะครับปุ่มสตาร์ทเกียร์ออโต้นะครับชัดเจน วิทยุฟังได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ยู เอส บี ซี ดี แล้วก็แอร์ก็ปรับเป็นหน้าไมค์ดิจิตอลหมดแล้วนะครับ เกียร์ก็เป็น พี อาร์ เอ็น ดี นะครับ มี shift lock ให้สามารถจอดขวางได้สบายนะครับ ไป ไปไปไป นี่ดู อ๋อผิดเดี๋ยวผม test ให้ดูนี่คือการ test รถยนต์ของเราก็คือคือก็ test แถวบ้านเราได้นะครับไม่ต้องไปสนาม test ได้เนี่ยขึ้นเนิน ขึ้นได้ไหมมีแรงขึ้นไหม ทางเรียบเดี๋ยวผมนี่ลงเนินให้ดู สูงใหญ่นะเอาเซเว่นโอ้ย นี่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ ชามเท่าไหร่นะห้าสิบบาทโอ้ก็โอเค ให้น้อยไปไหนห้าสิบบาท นี่ดู แล้วพอลงเสร็จปุ๊บอ้าวเดี๋ยวผมลองท่อหน่อย นะ test ท่อนี่ช่วงล่าง test ให้หมดเหมือนไปสนาม test ได้ไหมไม่ต้องไปอยู่แถวร้านผมนี่ยิ่งกว่า test ได้อีก นี่ดูดิ เนี่ยมีหลุมมีบ่อให้พี่ลงหมดเห็นไหมมีเนินมีทางลาดมีครบหมดแล้ว นี่หมดสนาม test ได้ ถูกไหมรถไม่ดีผ่านหลักเกณฑ์พวกนี้มาไม่ได้แล้วทางตรงเถาทำเวลาหน่อยได้ไหม ขอทำเวลาหน่อยได้ไหมจิ๋วแต่แจ๋วอะรู้จักไหมอะจิ๋วแต่แจ๋วโธ่ อืมจิ๋วแต่แจ๋ว โอ้โหเอาเรื่อง เอาเรื่อง นะครับช่วงล่างดีนะครับขับนิ่มนะครับ ตัวนี้ก็จองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทนอกสถานที่ สองพัน บาทซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับจอง สองหมื่น ก็ขับดีมากนะ เบรกก็ดีนะครับ นะครับใครอยากมาดูรถที่ร้านมาดูได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดจะมาดูที่ร้านนะครับก็ร้านผมตั้งอยู่ที่ศรีนครินทร์ห้าสิบหกติดกับ บี ที เอส ศรีอุดมสี่แยกอุดมสุขนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับ warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปี หนึ่งหมื่นโลทุกคันในร้านนะครับแต่ว่าสำหรับคันนี้ผมให้โปรโมชั่นพิเศษลูกค้าต้องพิมพ์คำว่าโปรนะครับแล้วก็ แชร์แชร์แชร์ให้ผมด้วยนะครับถึงจะได้ warranty ซ่อมฟรีสองปีทั่วประเทศไทยนะครับ warranty ซ่อมฟรีสองปีทั่วประเทศไทย จัดโปรให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไป มานะครับถ้าเกิดใครติดตามจบแล้วนะครับก็ใครที่ชอบถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์โดนใจโอนจองมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาด้วยจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทนอกสถานที่ สองพัน บาทซื้อสดไม่เก็บแวตจอง สองหมื่น นะครับใครอยากดูเต็มๆมาดูได้ที่ Facebook TigerUsedCars ไลฟ์สดทุกวันอย่าลืมนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ